สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพา ไปเที่ยววัดนะคะ วัดนี้สวยมากค่ะ นี่เป็นวัดที่แบบเก่าแก่เลย เป็นครั้งแรกนะคะ วัดนี้อยู่นครปฐมนะคะทุกคน ใกล้ๆกรุงเทพเลย ใครจะไปไปได้เลยนะคะ เออ แต่จำชื่อวัดไม่ได้ วัดอะไรนะ แต่เป็นวัดที่เก่ามากนะคะ แล้วก็มีป้ายชื่อด้วยนะคะ วัดอะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่วัดอันเนี้ย นี่เป็นเมืองเก่านะคะ ที่คนที่ทุกคนต้องไปนะคะ
ข้างบนได้ด้วยเหรอ
เออแล้วก็แบบ
เป็นบันไดที่ข้างบนด้วย
เจดีย์นี้มีอายุประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะคะได้ นี่ ข้างในก็สวยงามมากเลยค่ะ งั้นเราก็มาใต้ธูปใต้เทียนนะคะ ไหว้พระกันดีกว่า เป็นครั้งแรกนะคะที่เราไปเที่ยววัดเก่ากันนะคะ เขาบอกว่าวัดนี้เก่ามาก ใกล้กรุงเทพด้วยนะคะ ไปง่ายดี อือฮึ แล้วก็ทุกคนสามารถไปได้ง่ายๆค่ะ นี่ทุกคนดูวัดเก่าสุดๆ แต่สวยดีนะ
Waking when the sun's down, riding on these highs. Waiting for you come down. Walk these streets with me. I'm doing decently. Just glad that I can breathe. Yeah. I'm trying to realize it's alright to not be fine on your own. Now I'm shaking, drinking all this coffee. These last few weeks have been exhausting. I'm lost in my imagination. And there's one thing that I need from you.